คุณรู้หรือไม่ขยะที่เราทิ้งอยู่ทุกวันนี้ก่อให้เกิดปัญหาใดต่อโลกบ้าง ขยะที่เราทิ้งกันอยู่ทุกวันนี้ก่อให้เกิดมลพิษมากมายต่อโลก เช่น อากาศเป็นพิษจากการเผาขยะ น้ำเน่าเสียจากการทิ้งขยะลงคลอง และแหล่งขยะยังเป็นที่ก่อเชื้อโรคอีกมากมาย
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพียงแค่เราช่วยกันดูแลรักษาโลกของเรา ง่ายๆ ด้วยการใช้กระเป๋าผ้าแทนถุงพลาสติก ใช้กระบอกขวดน้ำแทนขวดน้ำและแก้วพลาสติก เพียงเท่านี้โลกของเราก็จะน่าอยู่ขึ้น เราเปลี่ยนแล้ว คุณเปลี่ยนหรือยัง มาร่วมเปลี่ยนแปลงโลกของเราด้วยตัวของเราเองกันเถอะ